สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวัฒนธรรมญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเต็มไปด้วยความเชื่อขนบธรรมเนียม แล้วก็วิถีชีวิตที่ซับซ้อนแต่ก็น่าหลงใหลมากๆ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็มีหลากหลายค่ะ ทั้งบทความข้อความจากหนังสืออย่างวิถีญี่ปุ่น หรือศาสนาพื้นบ้าน แล้วก็มีกระทู้จากพันทิปด้วย รวมถึงข้อมูลออนไลน์เกี่ยวกับเทศกาลศาสนาต่างๆ ในญี่ปุ่นค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือเราจะเห็นภาพที่ความล้ำสมัยทางเทคโนโลยีอยู่ข้างๆกับศาลเจ้าเก่าแก่ได้แบบ ไม่รู้สึกขัดแย้งกันเท่าไหร่ แล้วความเชื่อทางศาสนาที่ดูเหมือนจะ หลากหลายมาก ก็ ผสมผสานเข้ากับชีวิตประจำวันได้แบบน่าทึ่งนะครับ พร้อมๆ กับที่เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมด้วย จากที่เคยเน้นความเป็นกลุ่มมากๆ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีแนวโน้มไปทางปัจเจกบุคคลมากขึ้น
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองทำความเข้าใจการผสมผสานที่มันเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของญี่ปุ่นดูว่าเขาเอาความเชื่อต่างๆ ทั้งชินโต พุทธ ขงจื้อ หรือแม้แต่ความเชื่อพื้นบ้านเนี่ยมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ยังไง กับเทศกาลกับศิลปะต่างๆ นะคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ ถ้าพูดถึงการผสมผสานเนี่ยในหนังสือวิถีญี่ปุ่นเขาใช้คำว่า ดินแดนแห่งความแย้งย้อนนะครับ ผมว่ามันสะท้อนภาพได้ดีทีเดียว อย่างเช่นเราอาจจะเห็นสถานีรถไฟที่แบบไฮเทคสุดๆเลย แต่ข้างในดันมีร้านอาหารพื้นบ้าน ปูเสื่อทาทามิ ใช้เตาถ่านอะไรแบบนั้น
อ๋อ ค่ะๆนึกภาพออกเลย หรือบางทีก็มีศาลเจ้าชินโตเล็ก ๆ อยู่บนดาดฟ้าตึกสูงๆ
ใช่ครับ หรือเห็นพระนิกายเซนขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าหรือพนักงานบริษัทยืนโค้งคำนับตอนคุยโทรศัพท์มือถืออะไรแบบเนี้ย
ภาพพวกนี้มันดูขัดๆกันนะคะ แต่กลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเขาไปเลย มันไม่ใช่แค่ความขัดแย้ง แต่เหมือนเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งที่ดูต่างกันมากๆ ได้อย่างกลมกลืนเลยนะคะ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกเรื่องความเชื่อทางศาสนาที่เป็นรากฐานสำคัญกันหน่อยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ศาสนาชินโตก่อนเลย ซึ่งเป็นความเชื่อดั้งเดิมของเขา
ครับ ชินโตถ้าแปลตรงๆก็คือวิถีแห่งเทพเจ้า หรือที่เขาเรียกว่าคามินะครับ จุดเด่นเลยคือความเชื่อที่ว่าเทพเจ้า หรือจะเรียกว่าพลังงานศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ มันสถิตอยู่ในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นภูเขา แม่น้ำต้นไม้ หรือแม้แต่ก้อนหินใหญ่ ๆ คือรวมไปถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติด้วย คำว่าคามิเลยไม่ได้หมายถึงเทพเจ้าแบบมีตัวตนเสมอไปนะครับ แต่รวมถึงพลังงานหรือจิตวิญญาณที่อยู่ในสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา
แต่จะเน้นเรื่องพิธีกรรม ความบริสุทธิ์ การแสดงความเคารพต่อธรรมชาติใช่ไหมคะ แล้วก็มีความเชื่อเรื่องวิญญาณบรรพบุรุษด้วยที่คอยปกป้องคุ้มครองลูกหลาน สัญลักษณ์ที่เห็นได้ชัดๆ เลยก็คือศาลเจ้าที่มีเยอะมากๆทั่วประเทศเลย แล้วก็ประตูโทริอิสีแดงๆอะค่ะ
ใช่ครับศาลเจ้าส่วนใหญ่ก็จะสร้างด้วยไม้ออกแบบเรียบง่ายให้มันดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติรอบๆ มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากคือศาลเจ้าอิเซะ อันนี้เป็นศาลเจ้าที่สำคัญมากๆแห่งหนึ่งเลย เขาจะมีการรื้อถอนแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกๆ 20 ปี
โห สร้างใหม่ทุก 20 ปีเลยเหรอคะ
ครับ ใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมเดิมเป๊ะๆเลย แนวคิดนี้มันสะท้อนหลักความเชื่อเรื่องความไม่จีรังยั่งยืนของสรรพสิ่งได้ชัดเจนมากครับ
แล้วเวลาเราไปศาลเจ้า ก็จะเห็นคนทำพิธีกรรมต่างๆ ที่ดูมีขั้นตอนเป๊ะๆเลย มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือการแสดงความเคารพแล้วก็การชำระล้างครับผม เริ่มตั้งแต่การโค้งคำนับที่ประตูโทริอิ พอเข้าไปก็ไปชำระล้างมือ ล้างปากที่บ่อน้ำที่เรียกว่าโชสุยะ ก่อนเข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีการสั่นกระดิ่ง โยนเหรียญหรือปรบมือหน้าอาคารสักการะ พวกนี้ก็เป็นวิธีการสื่อสารหรือเหมือนเรียกความสนใจจากคามินะครับ แล้วก็แสดงความเคารพ ทั้งหมดนี้คือเน้นการเตรียมตัวเตรียมใจให้บริสุทธิ์ก่อนเข้าเฝ้าเทพเจ้านั่นเองครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ นอกจากชินโตแล้ว ศาสนาพุทธก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะนิกายเซนที่มาจากจีนตั้งแต่ราวๆศตวรรษที่ 6 ศาสนาพุทธนี่เข้ามาเติมเต็มในส่วนไหนของความเชื่อเดิมคะ
คือศาสนาพุทธเนี่ยนำเสนอคำสอนที่ชินโตอาจจะไม่ได้เน้นมากนัก โดยเฉพาะเรื่องชีวิตหลังความตาย การเวียนว่ายตายเกิด กฎแห่งกรรม แล้วก็หนทางสู่การหลุดพ้นหรือนิพพาน นอกจากนั้นหลักการฝึกสมาธิ การฝึกฝนตนเองอย่างเข้มงวดของนิกายเซนเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากในหมู่ซามูไรสมัยก่อน เพราะมันช่วยฝึกจิตใจให้สงบมีวินัยนะครับ
แล้วก็ยังมีอิทธิพลของลัทธิขงจือด้วยใช่ไหมคะ ที่เข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกัน
ใช่ครับ ขงจือมีอิทธิพลมากเลย โดยเฉพาะด้านจริยธรรม การวางระเบียบสังคม การให้ความสำคัญกับความกตัญญู ความสัมพันธ์ตามลำดับอาวุโส รวมถึงแนวคิดเรื่องบทบาทชายเป็นใหญ่ ซึ่งอันนี้ก็ส่งผลต่อโครงสร้างสังคมญี่ปุ่นมานานเลยครับ
ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ การที่ความเชื่อเหล่านี้มันไม่ได้แบบแยกขาดจากกันชัดเจน แต่กลับผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืน ที่เรียกว่าชินบุตสึชูโก มันเป็นยังไงเหรอคะ
ครับ ชินบุสึชูโกก็คือการผสมผสานความเชื่อ แล้วก็พิธีกรรมระหว่างชินโตกับพุทธครับผม เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะ ที่คนญี่ปุ่นคนหนึ่งอาจจะไปขอพรที่ศาลเจ้าชินโตตอนปีใหม่ แต่พอมีงานศพก็จัดตามพิธีแบบพุทธ
อ๋อค่ะ
ในบ้านหลาย ๆ หลังก็อาจจะมีหิ้งบูชาทั้งสองแบบเลย คือคามิดานะหิ้งบูชาเทพเจ้าชินโต กับบุตสุดันหิ้งบูชาบรรพบุรุษแบบพุทธ อยู่คู่กันในบ้านเลยก็มีครับ
มันมีข้อมูลสถิติที่น่าสนใจจาก NHK ปี 2018 นะคะ บอกว่าคนญี่ปุ่นแค่ประมาณ 36%เองที่ระบุว่าตัวเองมีศาสนา ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นพุทธ 31%ไม่ก็ชินโต 3%แต่ว่ากว่า 60%บอกว่าไม่มีศาสนาเลย แต่ในขณะเดียวกันผลสำรวจอื่นๆ ก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ยังปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนาอยู่เลย เช่น ไปศาลเจ้าปีใหม่ หรือไปไหว้หลุมศพบรรพบุรุษ ตัวเลขมันดูขัดขัดๆกันนะคะ
นั่นแหละครับ ประเด็นสำคัญเลยคือ ตัวเลขนี้มันไม่ได้แปลว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจิตวิญญาณนะครับ แต่มันสะท้อนว่าสำหรับหลาย ๆ คนเนี่ยศาสนาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ต้องยึดถือแบบเคร่งครัด แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ประเพณี แล้วก็วิถีปฏิบัติของชุมชนมากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าต้องเลือกนับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งเท่านั้น แต่สามารถเข้าร่วมพิธีกรรมหรือรับแนวคิดบางอย่างจากหลาย ๆ ศาสนามาปรับใช้ในชีวิตได้ ตามโอกาสตามความสะดวก
ถูกต้องครับ อย่างเช่นการจัดงานแต่งงานในโบสถ์คริสต์เนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ทั้งๆที่ชาวคริสต์ในญี่ปุ่นมีไม่ถึง 1%ด้วยซ้ำ
จริงด้วยค่ะ
หรือการฉลองคริสต์มาส วันวาเลนไทน์พวกนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสมัยนิยมไปแล้ว การที่ญี่ปุ่นไม่มีศาสนาประจำชาติ ก็เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เกิดความยืดหยุ่นแบบนี้ได้
ความยืดหยุ่นแบบนี้เองนะคะ ที่ทำให้ศาสนาสามารถแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันได้อย่างกลมกลืน ไม่ได้ถูกมองเป็นเรื่องแปลกแยกอะไร น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมาดูอีกมิติหนึ่งที่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องความเป็นพวกพ้องกับความเป็นปัจเจกบุคคลในสังคมญี่ปุ่น ซึ่งดูเหมือนว่ากำลังมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
ครับ สังคมญี่ปุ่นแต่ดั้งเดิมเนี่ยให้ความสำคัญกับกลุ่มมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว โรงเรียน หรือบริษัทที่ทำงาน ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม การรักษาความสามัคคีภายในกลุ่มเนี่ยถือเป็นคุณค่าที่สำคัญมาก
ในหนังสือวิถีญี่ปุ่นเขามีตั้งข้อสังเกตไว้นะคะว่า อัตราอาชญากรรมที่ต่ำในญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงกับการที่คนไม่อยากสร้างความเสื่อมเสียให้กลุ่มที่ตัวเองอยู่ด้วยซ้ำไป ในระบบการศึกษาหรือการทำงานก็จะเห็นเลยว่าเน้นกิจกรรมกลุ่ม การทำงานเป็นทีม ความผูกพันกับองค์กรนี่ชัดเจนมาก
ๆ ครับ มีตัวอย่างเรื่องความรับผิดชอบต่อกลุ่มที่น่าสนใจ อย่างกรณีวิกฤตของบริษัทโตโยต้า ตอนนั้นแม้จะเจอปัญหาหนักมาก แต่บริษัทก็พยายามสุดๆ ที่จะไม่ปลดพนักงาน แต่คือร่วมกันแก้ปัญหา ผู้บริหารระดับสูงก็ออกมาขอโทษต่อสาธารณะเลย ซึ่งมันสะท้อนความรู้สึกรับผิดชอบร่วมกัน แล้วสุดท้ายเขาก็ฟื้นตัวกลับมาได้อะ
แต่การให้ความสำคัญกับกลุ่มมากขนาดนี้มันก็มีด้านลบเหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างเรื่องอิจิเมะหรือการกลั่นแกล้งในกลุ่มที่ดูจะเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรเลย
ใช่ครับ ความกลัวที่จะถูกกีดกันออกจากกลุ่ม หรือการลงโทษคนที่ไม่ทำตามบรรทัดฐานของกลุ่มเนี่ย มันนำไปสู่การกลั่นแกล้งที่รุนแรงได้ มีกรณีตัวอย่างของซาดาฮารุโอ นักเบสบอลระดับตำนานที่ถึงแม้จะสร้างชื่อเสียงให้ญี่ปุ่นมากๆ แต่ในอดีตก็เคยถูกกีดกันรังเกียจจากบางกลุ่ม เพียงเพราะเขามีเชื้อสายจีนเท่านั้นเอง
แล้วแนวโน้มปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ ความคิดเรื่องการอุทิศตนเพื่อกลุ่มยังเข้มแข็งเหมือนเดิมไหม
แหล่งข้อมูลหลายชิ้นก็ชี้ไปในทางเดียวกันนะครับว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่เริ่มตั้งคำถามกับการที่ต้องอุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่องานหรือองค์กร เริ่มแสวงหาความสมดุลมากขึ้น ระหว่างชีวิตงานกับชีวิตส่วนตัว
อ๋อ work life balance อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นครับ ให้ความสำคัญกับเวลาของครอบครัวมากขึ้น หนุ่มสาวก็นิยมแยกบ้านจากพ่อแม่เมื่อแต่งงาน การได้สังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานหลังเลิกงานก็น้อยลงไปเดิม
การเปลี่ยนแปลงนี้มันส่งผลกระทบอะไรบ้างคะ
ก็มีหลายด้านเลยครับ อย่างอัตราการหย่าร้างที่เพิ่มสูงขึ้น ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยก็เลือกที่จะครองตัวเป็นโสดนานขึ้น หรือไม่แต่งงานเลยก็มี อัตราการเกิดก็ลดต่ำลงมาก จนกลายเป็นปัญหาสังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็ว
อือันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ
ครับ ปัจจัยเรื่องค่าครองชีพ ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาที่สูง ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นใหม่ลังเลที่จะมีลูก มันเป็นความท้าทายที่สังคมญี่ปุ่นกำลังเผชิญอยู่นะครับ ในการหาสมดุลระหว่างค่านิยมดั้งเดิมเรื่องความเป็นกลุ่ม กับแนวโน้มความเป็นปัจเจกที่มันเพิ่มมากขึ้น
เป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องพิธีกรรม เทศกาลแล้วก็เครื่องรางนำโชคกันบ้างดีกว่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนความเชื่อวัฒนธรรมได้ชัดเจนมากเลย เริ่มจากพิธีเปลี่ยนผ่านวัยของเด็กๆ อย่างเทศกาลชิจิโกซันก่อนเลยค่ะ
ครับ เทศกาลนี้จัดวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับ ชื่อมันแปลตรงตัวเลย 753 ตามอายุเด็กๆ คือเด็กผู้ชายอายุ 5 ขวบ แล้วก็เด็กผู้หญิงอายุ 3 ขวบกับ 7 ขวบ พ่อแม่ก็จะพาเด็กๆวัยนี้ไปศาลเจ้าหรือวัด แต่งชุดกิโมโนหรือฮากามะสวยๆเลย
น่ารักเลยนะคะ
ครับ เพื่อไปขอบคุณเทพเจ้าสำหรับสุขภาพที่ดี แล้วก็ขอพรให้เติบโตแข็งแรงปลอดภัย เป็นประเพณีที่มีมานานหลายร้อยปีแล้วครับ
นอกจากพิธีส่วนบุคคลแล้ว ญี่ปุ่นก็ขึ้นชื่อเรื่องเทศกาลตามฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ คึกคักมากเลย มีเทศกาลไหนที่เด่นๆเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าพูดถึงเทศกาลที่คนส่วนใหญ่รู้จักแล้วก็มีส่วนร่วมกันเยอะๆ ก็คงจะเป็นเทศกาลโอบง โอบอน
ค่ะ
ผมจัดช่วงกลางเดือนสิงหาคม เป็นเทศกาลที่มีรากฐานมาจากพุทธศาสนา จุดประสงค์หลักก็คือการอุทิศส่วนกุศล แล้วก็แสดงความเคารพต่อดวงวิญญาณบรรพบุรุษ
อ๋อ คล้ายๆ สารทเดือน10ของไทยเรานี่เอง
ใช่เลยครับ คล้ายๆกัน
ช่วงโอบงนี่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเดินทางกลับบ้านเกิดกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวจะได้กลับมารวมตัวกัน ทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดหลุมศพของบรรพบุรุษ มีการจุดโคมไฟหรือตะเกียง เพื่อนำทางวิญญาณกลับมาบ้าน มีการตั้งเครื่องเซ่นไหว้บนหิ้งบูชา พอหมดเทศกาลก็จะมีการส่งวิญญาณกลับ ซึ่งบางที่ก็จะทำโดยการลอยโคมหรือตะเกียงในแม่น้ำสวยงามมากครับ
อืม เป็นภาพที่สวยงามแล้วก็มีความหมายลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมรื่นเริงด้วยนะครับ อย่างการรำวงพื้นเมืองที่เรียกว่าบงโอดริ ที่จัดตามวัดหรือลานชุมชนต่าง
ฟังดูเป็นเทศกาลที่ผสมผสานทั้งความเชื่อเรื่องบรรพบุรุษ กิจกรรมทางศาสนา แล้วก็การรวมตัวของชุมชนเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นเทศกาลทางชินโตล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ๆ ก็มีอากิมัตสึริครับ หรือเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง จัดช่วงกันยาถึงพฤศจิ อันนี้เพื่อขอบคุณเทพเจ้าหรือคามิ ที่ช่วยปกป้องคุ้มครองให้การเก็บเกี่ยวอุดมสมบูรณ์ ไฮไลท์สำคัญเลยก็คือขบวนแห่เกี้ยว ที่เรียกว่ามิโคชิ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นที่ประทับชั่วคราวของเทพเจ้า
อ๋อ ที่เห็นคนเยอะๆ แบกเกี้ยวใหญ่ ๆ กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คนจะร่วมแรงร่วมใจกันแบกเกี้ยวแห่ไปรอบเมืองเลย เป็นการแสดงพลังแล้วก็ความศรัทธาร่วมกันครับ
การที่คนยังคงเข้าร่วมเทศกาลเหล่านี้อย่างแข็งขัน มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมญี่ปุ่นบ้างคะ
ผมว่ามันบอกว่าถึงแม้รูปแบบสังคมจะเปลี่ยนไป แต่รากฐานทางวัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อที่มันเชื่อมโยงผู้คนเข้ากับชุมชน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันยังคงมีความสำคัญอยู่นะครับ เทศกาลเหล่านี้เหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงอัตลักษณ์ แล้วก็สร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง
พูดถึงความเชื่อแล้วเรื่องเครื่องรางนำโชค หรือโอมาโมรินี่ก็เป็นอะไรที่เห็นได้ทั่วไปเลยนะคะในญี่ปุ่น แม้แต่ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าขนาดนี้
ใช่เลยครับ ความเชื่อเรื่องโชคลางนี่อยู่คู่กับสังคมญี่ปุ่นมาตลอด โอมาโมริเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก เป็นถุงผ้าเล็กๆ ที่ข้างในมักจะมีกระดาษหรือแผ่นไม้ที่ลงคาถา หรือชื่อเทพเจ้า เชื่อกันว่าจะช่วยปกป้องคุ้มครอง หรือให้พรในเรื่องต่างๆ ตามที่ระบุไว้บนถุง
เช่นเรื่องสุขภาพ การเรียน การเดินทาง ความรักอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครบเลย แล้วทำไมเครื่องรางที่เป็นรูปธรรมแบบนี้ถึงยังได้รับความนิยมอยู่
นั่นสิคะ ทำไมคะ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันให้ความรู้สึกสบายใจนะครับ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจที่จับต้องได้ ในโลกที่มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การมีเครื่องรางเฉพาะทางสำหรับขอพรในเรื่องต่างๆ เนี่ย ก็อาจจะสะท้อนถึงแนวคิดแบบปฏิบัตินิยม ของคนญี่ปุ่น ที่พยายามหาวิธีจัดการกับความกังวล แล้วก็เสริมสร้างความมั่นใจในชีวิตประจำวัน นอกจากโอมาโมริก็มีเครื่องรางอื่น ๆ ที่นิยมอีกนะครับ อย่างเอมะ แผ่นไม้เขียนคำอธิษฐาน หรือตุ๊กตาดารุมะที่เอาไว้ขอพรให้เป้าหมายสำเร็จ
อ๋อ ตุ๊กตาตาเดียวที่พอสมหวังแล้วค่อยเติมตาอีกข้างหนึ่ง
ใช่ครับ ตัวนั้นเลย
แสดงว่าความเชื่อพื้นบ้านเหล่านี้ก็ยังปรับตัวแล้วก็ดำรงอยู่ได้ดี ควบคู่ไปกับความทันสมัยเลยนะคะ หัวข้อสุดท้ายที่เราจะคุยกันค่ะ คือเรื่องศิลปะและสุนทรียะในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็มีเอกลักษณ์ไม่แพ้กัน เริ่มที่โอริกามิ หรือศิลปะการพับกระดาษ
โอริกามินี่มีประวัติยาวนานเป็นพันปีเลยนะครับ จากเดิมที่พับเป็นรูปทรงง่ายๆ อย่างนกกระเรียน กบ หมวกซามูไร ก็พัฒนามาเป็นรูปแบบที่ซับซ้อนหลากหลายมากขึ้นในปัจจุบัน กฎสำคัญดั้งเดิมเลยคือ ใช้กระดาษแผ่นเดียว ไม่ตัดไม่ติดกาว ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยทั้งทักษะ สมาธิ และก็ความแม่นยำสูง
นอกจากความสวยงามแล้ว โอริกามิยังมีประโยชน์ด้านอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มันถูกนำมาใช้ในการศึกษา ช่วยสอนเรื่องเรขาคณิต ฝึกสมาธิ ความอดทน ความคิดสร้างสรรค์ และก็เรื่องราวของซาราโกะซาซากิ กับนกกระเรียนพันตัว ก็ทำให้โอริกามิกลายเป็นสัญลักษณ์สากลของความหวัง สันติภาพด้วยครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
ปัจจุบันก็มีการนำไปใช้ในกิจกรรมบำบัดทางจิตใจด้วยครับ
อีกอย่างที่น่าสนใจคือฟุโรชิกิ ศิลปะการห่อของด้วยผ้า
ครับฟุโรชิกินี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลย ของสุนทรียะที่มาพร้อมกับประโยชน์ใช้สอย เป็นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนเดียวเนี่ยแหละครับ แต่ใช้ห่อของได้หลายรูปทรงมาก ตั้งแต่กล่องของขวัญไปจนถึงขวดเหล้าหรือแตงโม
โห แตงโมก็ห่อได้เหรอคะ
ได้ครับ มีวิธีผูกของมันอยู่ นอกจากจะสะดวกพกพาแล้ว ลวดลายแล้วก็วิธีการผูกปมที่สวยงาม ยังช่วยเพิ่มคุณค่าให้ของที่ห่อด้วย เดี๋ยวนี้เขาก็รณรงค์ให้กลับมาใช้ฟูโรชิกิ เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกกันด้วยครับ
ดีจังเลยค่ะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย คือเทศกาลที่เกี่ยวกับตุ๊กตาอย่างฮินามัตสึริแล้วก็โคโดโมะโนฮิ
ครับ ทั้งสองเทศกาลนี้สะท้อนความรักความปรารถนาดี ที่พ่อแม่มีต่อลูกๆเลยครับ ฮินะมัตสึริ หรือเทศกาลตุ๊กตา จัดวันที่ 3 มีนาคม เป็นวันสำหรับเด็กผู้หญิง ครอบครัวจะนำชุดตุ๊กตาหินะ ซึ่งจำลองราชสำนักโบราณออกมาตั้งโชว์ เพื่ออวยพรให้ลูกสาวเติบโตอย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ได้แต่งงานกับคนดีๆนะครับ
ส่วนโคโดโมะโนฮิหรือวันเด็กผู้ชายจัดวันที่ 5 พฤษภาคม สัญลักษณ์ที่เห็นชัดๆ เลยคือโคยโนบริธงรูปปลาคาร์ฟหลากสีที่ปลิวๆอยู่หน้าบ้าน
ใช่ครับ ปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความมุ่งมั่น ความพยายามที่จะว่ายทวนกระแสน้ำ พ่อแม่ก็หวังให้ลูกชายเติบโตมามีคุณสมบัติแบบนี้นะครับ นอกจากแขวนธงแล้ว ในบ้านก็จะมีการจัดแสดงตุ๊กตานักรบ ชุดเกราะหรือหมวกซามูไรจำลองด้วย เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ปลูกฝังจิตวิญญาณนักรบ
อืม จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ทำให้เห็นภาพรวมของวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ ทั้งการผสมผสานสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่ ความเชื่อทางศาสนาที่ดูยืดหยุ่น แล้วก็บูรณาการเข้ากับชีวิตประจำวันได้ดีมากๆ ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มกับปัจเจกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็บทบาทของศิลปะกับพิธีกรรมที่ยังคงมีสีสัน มีความหมายอยู่
ถูกต้องเลยครับ การทำความเข้าใจแง่มุมเหล่านี้ ช่วยให้เรามองเห็นภาพญี่ปุ่นที่มันลึกซึ้งรอบด้านมากกว่าแค่ภาพลักษณ์ภายนอกที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน มันเผยให้เห็นถึงความซับซ้อน ความสามารถในการปรับตัว แล้วก็การรักษาความต่อเนื่องทางวัฒนธรรม ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกสมัยใหม่ได้เป็นอย่างดีครับ
ก่อนจะจบการพูดคุยของเราในวันนี้ เราก็มีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อด้วยค่ะ
ครับ ในโลกที่มันเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับ การที่วัฒนธรรมสามารถผสมผสานรากเหง้าดั้งเดิม เข้ากับวิถีชีวิตสมัยใหม่ได้อย่างยืดหยุ่น เหมือนที่ญี่ปุ่นทำเนี่ย มันมีบทเรียนอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ หรืออาจจะนำมาปรับใช้เพื่อสร้างความสมดุล สร้างความหมายในชีวิตและสังคมของเราได้บ้างไหมครับ ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ